อืม วันนี้เปิดดูข่าวหน่อยมีอะไรบ้าง
ครับสวัสดีครับ และนี่คือรายการทันเหตุการณ์นะครับ วันนี้เราได้ข่าวมาว่า Bangkok เปลี่ยนชื่อเป็น Krung Thep Mahanakhon อมรรัตนโกสินทร์มินทรา สักทิยะวิคำประสิทธิ์
โอ้ชิบหายละพรุ่งนี้เพื่อนบ้านเขาจะมาบ้านเรานี่นะ ตายแล้วฉันอยู่อาศัยที่นี่มาใหม่ ฉันจะควรพูดเมืองหลวงอะไรดีแล้วเนี่ย
The next day.
I'm coming. โอ้ สวัสดีครับ เข้ามาข้างในบ้านได้เลยครับ อย่าลืมถอดรองเท้าด้วย สวัสดี เธอย้ายมาใหม่ใช่ไหม ใช่ใช่ เห็นได้ยินว่า you มาจากประเทศไทยนี่ ใช่ เราเกิดที่ประเทศไทย มาตั้งแต่เกิดจนต่อมาต้องย้ายถิ่นฐานกันที่ลอสแอนเจลิสนี่แหละ โอ้ ดีเลย ยินดีต้อนรับเสมอ เดี๋ยวขอสอบถามหน่อยว่าเธออยู่เมืองหลวงอะไรอ่ะ โอ้ I'm come from Krung Thep Mahanakhon กรุกรุเอ่อกรุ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 กเอ่อ sorry ช่วยพูดอีกทีได้ไหม Krung Thep Mahanakhon กรุงกรุงกรุง <coughs> You come from Bangkok right? อืมโอเค I'm from Bangkok เออ จบ